ธรรมปฏิสันถารได้แก่พระมหาสุรไกร ธรรมวโรจะเป็นองค์แสดงธรรมปฏิสันถารในโอกาสต่อไปนิมนต์ครับ
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ถวายความระลึกถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูง ขอถวายความเคารพพระวชิระวรคุณ เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม พระเถรานุเถระทุกรูป และเจริญพรศรัทธาญาติโยม ที่มาร่วมทำบุญทุกท่าน นี้อาตมาภาพจะแสดงธรรมปฏิสันถาร ฉลองศรัทธาญาติโยมเรื่อง ใช้สมองนำ ทำให้ไว ไม่สำเร็จไม่เลิกลา ปรัชญาความเจริญ อย่างเช่น เราได้รับมอบหมายงานชิ้นหนึ่ง ที่เคยใช้เวลา ประมาณสิบวันหรือสิบชั่วโมง เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยน วิธีการทำงาน ให้เหลือประมาณ สามถึงห้า วัน หรือ สามถึงห้า ชั่วโมง เพื่อส่งเสริมการ ใช้เวลาให้มีคุณค่า ทำในสิ่งที่ไม่จำเป็นให้น้อยลง ในความเป็นจริงแล้วเวลาของคนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าๆกัน แต่ที่สามารถทำอะไรได้มาก ก็เพราะอาศัยหลักการที่ว่า ใช้สมองนำ ทำให้ไว ไม่สำเร็จไม่เลิก หนึ่ง <coughs> ใช้สมองนำคือ คิดก่อนทำ อย่าทำก่อนคิด ช่วยให้เราทำงานหลายอย่างได้สำเร็จ และจำเป็นจะต้องมีเพื่อนร่วมงาน ที่คอยช่วยรับผิดชอบ ในด้านต่างๆ เรียกได้ว่า ทำงานกันเป็นทีม ซึ่ง มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการ ทำให้งานต่างๆสำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์ แต่ว่า วิธีการทำงานที่สร้างปัญหาก็คือ การทำงานไปเรื่อยๆตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ไม่ค่อยมีส่วนช่วยคิด และนำเสนอการพัฒนางานใหม่ๆ นอกจากนี้ ทีมงานหลายคนยังขาด การวางแผน การทำงานล่วงหน้าที่ดี ทำงาน ในเวลาที่ไม่เหมาะสม จนต้องมาเร่งรีบทำงาน เมื่อใกล้ถึงวันส่งงาน ทำให้ผลงานที่ออกมา ไม่ได้คุณภาพ ยิ่งกว่านั้นยังสร้างความเสียหายตามมาอีก สาม สอง ทำให้ไว คือ ใช้เวลาทำน้อยไม่ลากยาว ถึงแม้ยังมีเวลาเหลืออยู่ ก็ไม่ลากยาวใช้เวลาทุกนาทีให้มีคุณค่า เพราะ นาทีนั้นอาจหมายถึง ความสำเร็จที่สำคัญ ถ้าเราคว้าเอาไว้ได้ย่อมส่งผลดีต่อองค์กร สาม ไม่สำเร็จ ไม่เลิกรา คือ การทำคือ การทำงานหนักไม่สำเร็จไม่เลิก ไม่ยอมกลับบ้าน เคลียร์งานทุกอย่าง ให้หมดทุกชิ้นก่อนกลับบ้าน พรุ่งนี้เราสามารถมาเริ่มงานใหม่ได้อยู่เสมอ และจะไม่กลายเป็นดินพอกหางหมู และเป็นภาระให้เพื่อนร่วมงานต้องคอยมา สะสางงานช่วย แต่ถ้าหากเรา มีลักษณะนิสัยทำงานไม่สำเร็จไม่เลิก ย่อมส่งผลดีต่อหน้าที่การงาน และทำให้หัวหน้างาน และได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างาน โอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ย่อมสูงขึ้นตามมา อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ทีมงานอาสาสมัคร โรงทานวัดศรีรัตนธรรมาราม ที่ทำงานกันเป็นทีม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบริหารเวลาได้เป็นอย่างดี ถึงแม้แต่ละคนไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อน แต่ก็สามารถร่วมงานกันได้ตั้งแต่ตีสี่ตีห้า จนถึงสามทุ่มสี่ทุ่มตลอดทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืน ที่ในงาน ฉลองอุโบสถวัดศรีรัตนธรรมารามที่เพิ่งผ่านมา ซึ่งน่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่ง ส่วนวิธีคิดที่นำไปสู่ความตกต่ำในชีวิต และหน้าที่การงานต่างๆ ในพระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกายปาติกวรรคเล่มที่สามหน้าที่แปดสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดีบุตร โทษหกประการ ในการเกียจคร้านคือหนึ่ง มักให้อ้างว่า หนาวนักแล้วไม่ทำงาน สอง มักให้อ้างว่า ร้อนนักแล้วไม่ทำงาน สาม มักให้อ้างว่า เย็นแล้ว แล้วไม่ทำงาน สี่ มักให้อ้างว่า ยังเช้าอยู่แล้วไม่ทำงาน ห้า มักให้อ้างว่า หิวแล้วแล้วไม่ทำงาน หก มักให้อ้างว่า กระหายแล้ว แล้วไม่ทำงาน ดูก่อนคฤหบดีบุตร โทษในการเกียจคร้านหกประการนี้แล เมื่อเขามากไปด้วยการอ้างเลศ ผัดเพี้ยนการงานอยู่อย่างนี้ โภคะที่ยังไม่เกิด ก็ย่อมไม่เกิดขึ้น โภคะที่เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมเสื่อมสิ้นไป เพราะฉะนั้น วิธีคิดที่ว่า ใช้สมองนำทำให้ไวไม่เสร็จ ไม่เลิกลา ซึ่ง เป็นผลลัพธ์ในทางที่ดี คือ ความสำเร็จในด้านคุณภาพและปริมาณ อันส่งผลให้องค์กร เจริญรุ่งเรืองทวีคูณยิ่งขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง ก็จงนำวิธีคิดนี้ไปปรับใช้ในหน้าที่การงานต่างๆตามสมควรเถิด อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าหุงข้าวต้มแกงหาข้าวปลาอาหารมาถวาย พระภิกษุสามเณรที่วัดแห่งนี้ ก็จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย การแสดงธรรมปฏิสันถารก็สมควรแก่เวลา
สา
สา
ธ
ธุุ
สาธ
สา ธุุ สาธุ
สา ธุ อ
อนุโมทาม
นุโมทามิ ิ